พี่สาวรำวงเหรอ ไม่ถอดนะ ถ้าถอดใครถอดยายไม่ให้เล่นด้วยนะ แมวหนูแมวอยู่บนรถมาเอาเลยแมว ใส่เลยค่ะปิดไว้ค่ะโอเคไม่ถอดนะคะ มาเต้นกับพี่พลอยนี่อ้าว ฮึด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  ดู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  ฮึดฮึด โอ้ยหมอกับคนไข้ก็จะมาหาหมอย้ำนี่เนาะ <laughs> คมท้องกันพร้อม นอนนอนนอนลงหมอโอ้คนไข้นอนลงคนไข้ ดูก่อนนะ หงายขึ้นบอกหมออ่ะบอกคนไข้หงายขึ้น เอาฉีดตูดเลยฉีดตูดเลยหมอ <laughs> ว้าย ฉีดตูดเลย ฉีดตูดเลยคุณหมอคุณหมอพลอยฉีดตูดเลยเออด่ะ ฉีดตูดเลย ตูดอยู่ไหนฉีดเลยคุณหมอ ฉีดเลย ฉีดฉีดฉีด โอ้อย่าทำตาสิลูก กาเลียฮึดฮึดฮึดคุณหมอมาแล้วไอ้คุณหมอมาแล้วไอ้คุณหมอมาแล้ว ฮึดฮึดฮึด ไม่คุณหมอเต้นก่อนคุณหมอเต้นก่อน โอ้ระวังระวัง อ่ะเอาคมคมเอาคมเราเต้นพร้อมเอาคมทองเราเต้นพร้อมเอา คุณหมอ คมเราเต้นท้องเพราะเต้นพร้อม ผู้ใด นั่นแหละมดจะกัดเลยเห็นไหมถ้าไปเล่นมะม่วงอ่ะมดจะกัดเลย อย่าไปเล่นนะลูกมาเต้นมาเต้นกับพี่พลอยนี่เอาเจิบเจิบเจิบ เจิบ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 จิงเจิบจิงเจิบจิง เจิบเจิบเจิบ เอาความสนุกสนานไว้เลยลูก เรายังเป็นเด็กอยู่ เราอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรนะคะเราเป็นเด็กเราต้องเล่นให้มันสนุกสนานลูก ตามวัยของเรานะลูก แดดนะแดดแดดร้อนไหมแดดร้อนไหมอุ้ยเข้าร่มเลยแดดแดด ร่มนี้ดิมึงนี่ฝนตกที่ใส่บุ้ยน่ะ โอ้แดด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 เข้าร่มเลยแดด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  เฮ้ย เฮ้ย พลอยพลอยดูนี่ น้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋า หักเครื่องมาเนี่ย เออนี่แหละ ตามหัว
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นให้ดูก่อนเอารองเท้าหลุด
ไหมเห็นไหมไหมใส่เลยแล้วเดี๋ยวมดอ่ะมดจะกัดเลยต้องใส่รองเท้าก่อนเข้าใจไหมคะ ใส่รองเท้านะลูก มันติดไม่แน่นอ่ะ ถ้าหนูอยากเล่นข้างล่างหนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหม ทำยังไง น่ะเห็นไหมอยากเอาอันใหม่เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นอันใหม่ เห็นไหมน่ะ <laughs> อ่า